เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่า Memory Card แบบนี้ หรือ Hard Drive แบบนี้ใช้กับ iPad Pro ของเราได้หรือเปล่า ชมคลิปนี้กันครับ สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายอุปกรณ์นะครับ วันนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ SD Card ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเอา SD Card พวกนี้นะครับ ใช้กับ iPad Pro ที่ผมมีอยู่ตรงนี้การ์ดพวกนี้ผมก็ใช้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโอต่างๆนะครับ แล้วก็เอามาลงใน iPad Pro เพื่อที่จะตัดต่ออีกครั้งหนึ่งไหนๆผมก็ลองกับ iPad Pro ที่มี USB Type C แล้วนะครับ ซึ่งผมมีฮับตัวนี้ทำให้ผมสามารถเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ได้อีกหลากหลายชนิดนะครับ ผมก็จะมาลอง Flash Drive แล้วก็ Hard Drive แบบนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะ ว่าโอนถ่ายได้ไหมโอนถ่ายได้รวดเร็วแค่ไหน เราไปลองกันเลยครับ อันดับแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะเตรียมไฟล์ที่จะใช้กับ iPad Pro ก่อนนะ ก็คือไฟล์เป็นวิดีโอที่ผมทำรีวิวตัว MSI GS 65 ไปนะครับ ซึ่งไฟล์เนี่ยมีขนาด ประมาณนะครับ4 GB แต่ก่อนหน้านั้นนะครับต้องบอกให้ทุกคนทราบก่อนนะครับว่าตัว Ecosystem ของตัว Apple เนี่ยเขาจะใช้ ชนิดของ Hard Drive หรือชนิดของ Card Reader ต่างๆเนี่ยเป็น FAT นะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมีแค่ FAT 32 แต่สมัยนี้นะครับเราจะมี exFAT เข้ามาอีกอันหนึ่งนะครับเรียกว่า exFAT นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ของเราเนี่ยให้เป็น exFAT ให้หมดก่อน วิธีการก็ง่ายๆนะครับ เราก็ เข้ามาที่ ตัว Flash Drive ของเรานะครับ แล้วก็จัดการ format มันนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยเจ้าตัว Flash Drive ของผมตัวเนี้ยมีขนาด8 GB นะครับ แล้วก็เป็น FAT 32 อยู่ผมจะ format ให้เป็น exFAT นะครับ ในตัวเลือกของเขาเนี่ยก็จะมี ทั้ง NTFS ทั้ง FAT 32 แล้วก็ exFAT ผมจะเลือกเป็นตัวที่ใหม่ที่สุดก็คือ exFAT นะครับ ส่วนอย่างอื่นก็ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ แล้วก็กด start ได้เลยเขาก็จะแจ้งว่าข้อมูลทั้งหมดจะหายไปก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเค ก็ format เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จากนั้นผมจะโยนไฟล์ที่ผมจะใช้ในการทดสอบเข้าไป ซึ่งก็คือไฟล์ที่ผม test ของตัว MSI ปึ๊บ แฟลชไดรฟ์ตัวนี้ก็ค่อนข้างช้านะ ผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันนะครับ น่าจะเป็นคือจริงๆมันเป็นแฟลชไดรฟ์ที่เขาทำขึ้นมาแจกนะครับ ก็อาจจะช้านิดนึงเนาะ ระหว่างนี้ผมก็จะเตรียมการ์ดนะครับที่ผมมี ตอนนี้ผมเหลือการ์ดให้ทดสอบอยู่แค่ 3 ใบนะครับ ก็คือ Samsung ตัวนี้นะ ที่เป็นMicro SD card นะครับ แล้วก็เป็น SanDisk ตัว Extreme นะครับ แล้วก็เป็น SanDisk เหมือนกัน แต่เป็นตัวธรรมดา ก็ทดสอบกัน 3 อันก่อน เพราะว่าอีกอันหนึงอยู่ในกล้องที่กำลังใช้ถ่ายกันตอนนี้ ระหว่างรอที่มันโอนถ่ายไฟล์อยู่นะครับ ผมก็จะเอา Multi Hub ตัวนี้นะ เชื่อมต่อกับ iPad Pro ไว้ก่อนนะครับ โอเค เสียบเข้าไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใช้ตัวนี้นะ Hard Drive ครับ ซึ่งอย่างที่บอกกับเพื่อนๆไว้แล้วนะครับว่า Hard Drive จะต้องเป็น System แบบ FAT นะครับ จะเป็น FAT32 หรือ exFAT ก็ได้นะ ซึ่งผมใช้ exFAT ทั้งหมดนะครับ ก็เชื่อมต่อเข้ากับ iPad Pro เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ Drive มันทำงานแล้วนะ เป็นจานหมุนก็จะมีแรงสั่นสะเทือนนิดหน่อย โอเค มันหาไฟล์ผมเจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะ ทดสอบให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่ามันรวดเร็วแค่ไหนนะในการโอนถ่ายไฟล์ โอเค แล้วผมก็จะจับเวลาไปด้วยนะ เลือกก่อนนะ เลือกก่อน แล้วก็ move นะครับ ไปที่ on iPad นะ อ่ะ เริ่มปึ๊บ ไปเลย ก็ระหว่างนี้ก็รอมันโอนถ่ายไฟล์นะครับ ตอนนี้ก็ กำลังจะ 2 นาทีแล้วนะ 2 นาทีไปแล้วนะครับ โอ้เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเลยนะ ก็โอเค เรียบร้อยไปสำหรับไฟล์แรกนะ เดี๋ยวผมจะไปลบออกก่อน ไฟล์ขนาด4 จิกนะครับ ตัวนี้นะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีเลย ครับ โอเค เดี๋ยวผมลองตัวที่ผมคิดว่าน่าจะเร็วที่สุดนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้เป็น SSD นะ ซึ่งในความเป็นจริงผมก็แนะนำให้ใช้ SSD แบบนี้กับ iPad มากกว่านะครับ แต่ว่าการที่จะเอาไฟล์ลง SSD เนี่ยก็จะต้องใช้ผ่านคอมพิวเตอร์นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่footage ผมถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะโยนจากคอมพิวเตอร์เนี่ยใส่ SSD ตัวนี้นะครับ ก่อนที่จะพกกับ iPad เนี่ยไปทำงานที่อื่น เพราะว่าน้ำหนักเขาก็เบาด้วยนะ โอเค เดี๋ยวผมลองตัวที่ผมคิดว่าเร็วที่สุดนะ โอเค มันเจอละ เจอไฟล์กันละ MSIGS 65 ไฟล์นี้ select ไว้เลย ก็ move ไปที่ on my iPad นะครับ paste นะ โอเค เตรียมพร้อมครับ 3 2 1 go เสร็จแล้วครับ 20.31 วินาทีเท่านั้นเอง นี่นะ เจ้า Crucial ตัวเนี้ยนะครับ ก็เป็น SSD นะ แล้วก็เขามีความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลเนี่ยประมาณ 400 เมกะไบต์ per sec นะครับ ในขณะที่ตัวเนี้ยที่เราเห็นผลกันก็คือประมาณ 30 นะ 30 กว่าๆยังไม่ถึง 40 นะครับ ก็เร็วกัน 10 เท่า แต่ว่าถ้าดูจากข้อมูลตรงนี้เนี่ย จะเห็นว่าเขาโอนถ่ายเข้าไปหา iPad เนี่ยได้ประมาณ 200 เมกะไบต์ per sec เท่านั้นเอง อาจจะขึ้นอยู่กับ Ecosystem ของตัว Apple เองนะครับ ที่เขา โอนถ่ายไฟล์ได้ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราลองตัวถัดไปกัน ตัวถัดไปที่ผมจะลองให้ดูก็คือ SD card นะ ที่คิดว่าเร็วที่สุดที่มีตอนนี้นะครับ จริงๆตัวที่เร็วที่สุดอยู่ในกล้องนะครับ ผมไม่ได้เอามา test ให้ดูนะ เพราะว่าคิดว่าผลมันน่าจะไม่ต่างจากตัวนี้นะ เพราะว่าตัว SD card ที่เร็วที่สุดของผมนะ ก็คือตัว Extreme Pro นะ เป็น SanDisk Extreme Pro ที่ตอนนี้ผมใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะครับ คิดว่าเจ้า Samsung Evo ตัวเนี้ยกับตัว SanDisk ตัวนั้นมีความเร็วที่ไม่แตกต่างกัน ก็เดี๋ยวจะ test ด้วย Samsung ตัวนี้ไปก่อนเนาะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมใช้ทดสอบอยู่ตอนนี้นะ ความเร็วในการโอนถ่ายไฟล์สูงสุดเนี่ยก็คือประมาณ 90 เมกะไบต์ per sec เดี๋ยวผมจะลองกับตัว Samsung นะ ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมเคย test ให้ดูในคลิปที่แล้วนะครับว่าตัว Samsung เนี่ยเขาก็โอนถ่ายได้ประมาณ 90 อะไรอย่างนี้นะ ก็คิดว่าเป็นตัวแทนกันได้นะ ความเร็วใกล้เคียงกันกับตัว SanDisk Extreme Pro โอเค มาลองทดสอบกันดู 3 2 1 ไป เมื่อกี้นี้ตัวนี้ที่เป็น hard drive แบบนี้นะครับ ก็เขาใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะ ผมคิดว่าถ้าเป็น SD card เนี่ยน่าจะเร็วกว่ากันประมาณ 2 เท่านะครับ ก็คือประมาณ 2 นาทีครึ่งนะ คิดว่าเดี๋ยวลองดูกัน อ่ะ ปรากฏว่าในความเป็นจริงแล้วคือเขาใช้เวลาแค่ 1 นาทีกับอีก 8 วินาทีเท่านั้นเองนะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างรวดเร็วใช้ได้เนาะ โอเค แต่ก็ยังสู้เจ้า Crucial ไม่ได้นะ ใช้เวลา 20 วินาทีเอง เปลี่ยนการ์ดตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวจะลองกับตัวนี้ อันนี้คือ SanDisk Extreme นะ น่าจะพอมองเห็น Move นะครับ ไปที่ i แล้วก็ 3 2 1 ไปครับ ก็เจ้า SanDisk Extreme นะครับ มีความเร็วในการอ่านเขียนประมาณ 60 เมกะไบต์ per sec นะครับ ซึ่งก็เร็วกว่าเจ้า hard drive ตัวนี้นิดหน่อยนะ ก็คิดว่าน่าจะใช้เวลา 2 นาทีกว่าๆได้มั้ง เดี๋ยวลองดูกัน ตอนนี้ 1 นาทีผ่านไปแล้วนะครับ อ๋อ1 นาทีกับอีก 19 วินาทีเท่านั้นเอง ก็ถือว่าเร็วนะ ค่อนข้างประหลาดใจนิดนึง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าตัวนี้ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีเนี่ย ตัวนี้ก็น่าจะใช้สักนาทีครึ่งนะครับ เร็วใช้ได้ โอเค ตัวถัดไปนะ ก็คือ SanDisk Class 4 นะครับ อันนี้น่าจะใช้เวลานานนิดนึง เพราะว่าเขาเก่ามากแล้ว โอเค 3 2 1 ไปครับ ตรงนี้ผมก็อาจจะขออนุญาตไป test ภายนอกให้ดูก่อนแล้วกันเนาะว่า มันเป็นยังไงเนาะเพราะว่าใช้เวลารอค่อนข้างนาน ก็ปรากฏว่าตัวนี้ใช้เวลาแค่ประมาณ1นาที51วินาทีนะ ก็เร็วกว่าที่คิดไว้นิดหน่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูตัวถัดไปนะ ก็คือแฟลชไดรฟ์ตัวนี้นะครับ ก็เสียบกันตรงๆไปเลย เจอแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยนะครับ มีไฟล์เรียบร้อย โอเค ที่เดียวกันนะครับ 3 2 1 ไปครับ อันนี้เป็นแฟลชไดรฟ์ที่เขาแจกกันมานะ ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงนะครับ อันนี้ผมก็ทดสอบกันให้ดูจริงๆเลยนะครับ ว่าโอนถ่ายไฟล์จาก SD card ไปหา iPad Pro นะครับ ใช้เวลามากน้อยแค่ไหนนะ ซึ่งเราก็ในการทำงานจริงเราก็จะต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่เขาทำไปก็คือ 3 นาทีกับอีก 21 วินาทีนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วนะใช้ได้นะครับ ตอนนี้ผมทดสอบครบทุกอันแล้วนะครับ ก็เรียงลำดับจาก ช้าที่สุดไปหาเร็วที่สุดนะ ก็คือตัว hard drive แบบนี้นะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ กับไฟล์ขนาด 4.13 GB นะครับ ในขณะที่ตัวแฟลชไดรฟ์แบบนี้นะ ซึ่ง ผม speed test เขาเนี่ย ความเร็วในการโอนถ่ายไฟล์เขาอยู่ที่ประมาณ 7 เมกะไบต์ per sec เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าผลปรากฏว่าตัวเขาเนี่ยโอนถ่ายไฟล์ได้ใช้เวลาอยู่ที่ 3 นาทีกับ 20 วินาทีนะครับ ส่วนแฟลชไดรฟ์เป็น SD card 3 อันนะครับ ตัวคลาส4นะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีกับอีก 51 วินาทีนะครับ ตัว SanDisk Extreme ตัวนี้ใช้เวลา 1 นาทีกับอีก 20 วินาทีนะครับ แล้วก็ Samsung Evo ที่เป็น Micro SD card นี่นะ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีกับอีก 8 วินาทีนะครับ SanDisk Extreme ที่ผมใช้ถ่ายอยู่ตอนนี้ผมก็ทดสอบแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 1 นาทีกับอีก 8 วินาทีเท่าๆกันเลยนะครับ 2 ตัวนี้เท่าๆกันเลย เข้าใจว่าติดที่ขีดจำกัดของตัว card reader ของมันนะครับ ซึ่งทำ speed สูงสุดได้แค่นั้นนะครับ ก็เลยให้ผลที่เท่ากันนะ ไม่งั้น ในความคิดผมแล้วตัว Extreme Pro น่าจะเร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ โอเค ตัวนี้นะครับ เป็น Crucial นะ เป็น SSD นะครับ ซึ่งเขาความสามารถในการโอนถ่ายไฟล์เนี่ยที่ 400 เมกะไบต์ per sec เลยนะ ซึ่งก็เร็วที่สุดในบรรดาพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ก็ผมแนะนำนะ แนะนำให้ใช้เป็น SSD จะเหมาะสมกว่านะครับ เป็น SSD ใช้คู่กับ iPad เนี่ยก็ความรวดเร็วในการโอนถ่ายไฟล์ก็จะดีนะเรื่องของการเขียนบ้างดีกว่า เมื่อกี้เนี่ยเจ้า Crucial ตัวเนี้ยนะเขาโอนไฟล์ใส่ iPad Pro เนี่ยใช้เวลาแค่ 20 วินาทีเท่านั้นเองนะครับ แล้วตอนที่จะโอนไฟล์จาก iPad ไปหาตัว Crucial เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ น่าสนใจไหม ถ้าใช้เวลาประมาณ 20 วินาทีเหมือนกันก็เราน่าจะนั่งรอกันได้ 3 2 1 ไป ตอนนี้เกิน 20 วิไปแล้วนะครับ 1 นาทีผ่านไปครับ เสร็จแล้วอย่างตอนเนี้ย2 นาทีเสร็จแล้ว โอเค ก็ผมก็ไปทดสอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆผมก็ไปทดสอบมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็คือการโอนถ่ายไฟล์จาก iPad Pro ไปหา Memory ชนิดต่างๆเนี่ย ใช้เวลาประมาณ 5 เท่านะ 5 เท่าของการโอนถ่ายไฟล์จาก Memory เข้าหา iPad Pro นะครับ ผมไม่ทราบสาเหตุนะครับว่ามันเกิดเนื่องจากอะไรนะครับ คาดเดาว่าเป็นการเขียนไฟล์ของตัว iPad Pro นะ ซึ่งต้องบอกว่า ตัว Ecosystem ของ Apple เองนะครับทำเรื่องนี้ค่อนข้าง ไม่สวยเท่าไหร่นะ ค่อนข้างแย่นะครับในการโอนถ่ายไฟล์เนี่ยความเร็วเขาต่ำมากนะครับ เมื่อเทียบกับทางฝั่งของ Microsoft นะเมื่อกี้เนี่ยเราทดสอบเจ้าตัว Crucial ไปแล้วนะครับ ก็จะเห็นว่าการดึงไฟล์เข้าเนี่ยใช้เวลาแค่ 20 วินาทีนะครับ แต่ดึงไฟล์ออกจาก iPad เนี่ยใช้เวลามากถึง 2 นาที ตัวอื่นๆก็เหมือนกันนะครับ ก็คือคูณ 5 เข้าไปนะครับ ที่น่าแปลกใจก็คือตัว hard drive แบบนี้นะ ซึ่งความสามารถในการอ่านเขียนของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30-40 เมกะไบต์ per sec เลยนะ แต่ว่า ตัว Memory Card แบบนี้นะครับ ความสามารถในการอ่านเขียนเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 กว่าๆนะ ส่วนเขียนอยู่ที่ 7 เท่านั้นเองนะครับ ก็จริงๆแล้วผลที่ได้เนี่ยควรจะใกล้เคียงกันนะครับ ในขณะที่ตัวนี้ควรจะช้าที่สุดนะ ช้ากว่า Hard Drive นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก Hard Drive เนี่ยมันเป็นแบบจานหมุนนะ ก็คือเขาเป็นหัวอ่านนะครับ แล้วก็มีแผ่นดิสก์นะครับหมุนกว่าเขาจะหาไฟล์เจอ กว่าเขาจะหาตำแหน่งที่เขาจะเขียนเจออะไรเงี้ย มันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึง ใช้งานจริงเนี่ยอาจจะช้ากว่าที่ควรจะเป็นนะครับ ผมทดสอบหลายครั้งแล้วนะครับ เพราะว่า ผลมันค่อนข้างแปลก การดึงไฟล์ออกจาก iPad Pro ลง Hard Drive ตัวเนี้ยใช้เวลานานมากนะครับ แบบเป็นครึ่งชั่วโมง เป็นชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ ครั้งแรกสุดผมคิดจะใช้ตัวนี้เพราะว่ามันราคาถูกนะ เมื่อเทียบกับความจุของเขานะครับ แต่ก็ต้องเปลี่ยนใจนะ เพราะว่าใช้SSD แบบนี้น่าจะดีกว่านะครับราคาก็ไม่แรงมากนะ ก็คือตัวอย่างตัวเนี้ยผมซื้อมาไม่ถึง 2,000 บาทนะครับ ก็ความจุอยู่ที่ 480 GB นะ ซึ่งถ้า 2,000 บาทเนี่ยเราไปซื้อ hard drive แบบนี้ได้ 2 เทเลไบต์เลยนะ คือประมาณ 4 เท่า 5 เท่า โอเค แต่ถ้าเราเอา 2,000 บาทไปซื้อ SD card แบบนี้นะ ก็อาจจะได้ความจุอยู่ที่ 256 ก็ครึ่งหนึ่งเนาะ สุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจ iPad Pro หรือกำลังใช้ iPad Pro นะครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับ iPad Pro เขาก็มีโปรโมชั่นนะครับ แถมตัว AirPods นะครับให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ก็ น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับคนที่เป็นนักศึกษานะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ